สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อพี่น้องท่านผู้ชมทุกทุกท่านค่ะเมื่อนี้แล้วค่ะก็เป็นมือวันที่ สามสิบ พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ แม่หมูก็จะพามาถามบ่าวเฒ่าเนาะค่ะได้ยินว่าเพิ่นฝันดีเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นจะฝันว่าจังใดฝันย่ำจังใด ไปเบิ่งไปชมนำกันค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ แนวทางของเพิ่นกับเขาเนาะค่ะ เก้าศูนย์สาม เข้าตรงๆเนาะค่ะ มื้อนี้ก็มาย้ำอีกเนาะค่ะว่า เพิ่นจะฝันว่าจังใด ตอนนี้แม่หมูก็ได้มาฮอดหน้าบ้านของเพิ่นแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม มาถึงหน้าบ้านแล้ว วันนี้ไปทำงานสายเนาะมื้อนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
สวัสดีน้องพี่น้องครับ วันนี้วันที่
สามสิบ
สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ค่ะ
โอ้บรรยากาศท้องฟ้าโปร่งใสพี่น้อง
ฮ้อน
แดดแต่เช้าเหงื่อออกแต่เช้าพี่น้องขนาดเพิ่งอาบน้ำแล้วพี่น้องครับมื้อนี้ก็ ก็จะออกไปไสแน่เนาะครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้ก็จะไปไสแน่ไกลมือเขามาแล้วนะครับผม หวานบ่เป็นไงเห็นชัดบ่เห็น
ชัดอยู่ลุง
อืมเอานะครับเอามุมนี้เลยพี่น้องนะครับเนาะนี่คือมุมหน้าบ้าน
ค่ะ
นะครับเพิ่งอาบน้ำเสร็จ
เป็นยังไงคือได้ยินว่าฝันแล้ว
ก็เพิ่ง กลับมาขึ้นนะพี่น้องนะครับกับ เอฟ ซี ถามเขามาหลายนะครับว่าไก่เขามาแล้วบ่าวเฒ่าฝันยำบอเนาะพี่น้อง
ค่ะ
ก็เพิ่งฝันล่ะครับเมื่อคืนเมื่อคืน ก็ขอ เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นเนาะครับเนาะขอพระแก้วมรกตนะครับเนาะว่า ไก่มือมาแล้วจังไหนมาย้ำให้ลูกหลานแน่ให้ เอฟ ซี ทั้งช่องให้ เอฟ ซี แฟนคลับแน่ นะครับเนาะ
ค่ะ
กะเนาะดึกๆฝันแปลกครับพี่น้อง
ค่ะ
กับฝันเมื่อคืนนี่ อ่าผู้เฒ่าผู้เก่าครับ ขน ขนเนื้อนี่มาเต็มบ้านเลยดิพี่น้อง นะครับเนาะ
อืม
ขนเนื้อนี่มาเต็มบ้านเลย นะครับขนเนื้อเนื้อมาเต็มบ้านโอ้ร้อนพี่น้องบอกไปก็เหงื่อไหล
ค่ะ
อากาศร้อนขนเนื้อมาเต็มบ้านนะครับท่านผู้ชม เนื้อเต็มเลยครับไอเงียนเนื้อเต็มบ้านนะครับผม ครับ เดี๋ยวเข้าไปในบ้านกับลูกแก้วลูกของไงอยู่ในบ้านอยู่คือเก่าดิพี่น้อง
อืม
นะครับเนาะ คืองวดที่แล้วเนี่ย โค้งสุดท้ายก็ฝันว่าได้กินเนื้อกับผู้เฒ่า
ค่ะ
อ่าแต่ว่าเมื่อคืนนี่ฝันมันว่าเพิ่นขนเนื้อ ขนเนื้อมาใส่บ้านมันเนื้อมาเต็มบ้านมีแต่เนื้องามๆนะครับกับความฝันพี่น้องนะครับเนาะ
บ่แม่นเลขเข้าแล้วบ่ลุง ค่ะ
ครับก็เล่าให้ฟังนะพี่น้องนะครับเนาะผู้ใดมักนะครับเนาะเป็นเพียงความฝันนะพี่น้องเด้อบ่ว่ากันครับเราสู่กันฟังนะครับเนาะครับเราสู่กันฟัง กับตัวเลขกับฝันตั้งที่แรกก็ลงให้ไปแล้วเนาะว่าได้ฝันผู้เฒ่าผ้า
ค่ะ
ให้ผ้าเด็กหน่อยสองคนไปส่งเมียบ้านแล้วเพิ่นก็ว่าบ้านขาดของอยู่อย่างหนึ่งเพิ่นก็เอาลูกแก้ว มาแล้วก็งูใหญ่ก็เกี่ยวอยู่ท้ายรถนะครับมาฝันตั้งแต่ที่แรกแล้วก็มาฝันว่าผู้เฒ่าอุ้มลูกแก้ว อ่าอยู่ในบ้านบ้านสว่างไสวนะครับก็แค่นั้นแต่พอมาเมื่อคืนนี่แหละพี่น้องนะครับเนาะพอมาเมื่อคืนเอาห่อนนะว่าพี่
ค่ะ <laughs>
เนาะ อากาศ
อากาศร้อน
ร้อน ครับว่าไปก็
มื้อนี้เทิงเอา
เหงื่อไหลไปน้ำน้ำพี่น้องนะครับอากาศมันร้อนนะครับแต่เช้า แล้วก็มาฝันเมื่อคืนนี่แหละครับผมขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอเจ้าที่เจ้าทางขอ พระแก้วมรกตนะครับเนาะมาจังไดก็มาย้ำให้ลูกหลานแน่นะครับ ก็ฝันแปลกอยู่พี่น้องช่วง ก็กลางดึกอยู่พี่น้องจะว่าขอนสิแกล้งกันหรือจังไดนะครับเนาะก็ฝันว่า ผู้เฒ่าเนี่ยเพิ่นขนเนื้อมาเต็มบ้านนะครับผมเนื้อเต็มบ้าน
ค่ะ
ลูกแก้วก็อยู่ในบ้านแต่ว่าแปลกขึ้นจังซี่ครับผม เพิ่นยกมือเพิ่นยกมือเพิ่นหันมาบ่าวเฒ่าเพิ่นบ่ว่าอย่างนี้เพิ่นยกมือให้บ่าวเฒ่าจังซี่ครับเพิ่นยกมือแล้วเพิ่นเฮ็ดจังซี่ อ่าเพิ่นเฮ็ดจังซี่
อืม
นะครับผม นี่แหละเพิ่นเฮ็ดขึ้นจังซี่
ก็สิบ่หาศูนย์บ่
อืม จักแล้วพี่น้อง บ่าวเฒ่าคิดว่าผู้เฒ่านี่เก้า เก้าหามันก็อยู่ในชุดเก้าหาศูนย์เพราะเห็นลูกแก้วนำแหม
ค่ะ
อ่าก็ตัดเอาก็จะเป็นเก้าหาพี่น้องกันไว้นำจะหาได้บ่เท่านั้น รับมือคือเพิ่นมาย้ำแหมคือเพิ่นมาย้ำเพิ่นว่าจังซี่นะเพิ่นว่าจังซี่
ค่ะ
นี่เพิ่นยกมือจังซี่เด้อจังซี่เด้อเพิ่นบ่เพิ่นบ่เว้าหยังนี่พี่น้องบ่เว้าหยังไอ้ฟันขึ้น
อืม
เห็นแต่เพิ่น
ยกมือขึ้นห้านิ้ว
ยกมือขึ้นจังซี่ล่ะ อ่า ครับเพิ่นยกมือขึ้นจังซี่
เอาผู้ใดจะแปลเป็นตัวใดเนาะบาดนี้
แต่บ่าวเฒ่าที่แปลไว้แล้วบ่าวเฒ่าเพิ่มอีกครั้งหนึงพี่น้องเก้าเพิ่นยกมือขึ้นข้างหนึงเก้าหนึ่งห้า
ค่ะ ค่ะ เก้าหนึ่งห้า
สองตัวก็ตัดเก้าห้าแค่นั้น
ค่ะ
ตอนหนึ่งหาเนี่ยมันก็อยู่ในชุดหนึ่งหาศูนย์บ่าวเฒ่าอยู่
อยู่ในชุด ค่ะอยู่ในชุดแรกอยู่แล้ว
หนึ่งเก้าเก้าหาก็อยู่ในชุดเก้าห้าศูนย์เลยพี่น้องตัวเลขอยู่ใน ในที่บ่าวเฒ่าลงให้นั่นแหละ
ค่ะวนเวียนอยู่ในนี้
อ่าในหกตัวที่บ่าวเฒ่าแปลให้
ค่ะ
ที่ว่ามีผู้เฒ่าผู้เฒ่าเก้าเด็กน้อยสองคนกับสองครับเด็กน้อยตีเป็นหนึ่งกับหนึ่งงูเป็นเจ็ดนะครับนักทะเบียนรถห้าศูนย์เก้าสองหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์อยู่ในตัวเลขในหกตัวนี้นะครับยังอยู่ในตัวเลขอยู่ในหกตัวนี้ครับกับบ่ได้เพิ่มตัวอื่น
ค่ะ แล้วแล้วลุงมั่นใจตัวใดบัดเนี่ย ถ้ามั่นใจ
มั่นใจ
ค่ะ
มาโค้งสุดท้ายนี่มั่นใจ มีกะมีหาศูนย์เก้าศูนย์เก้าหา เพราะว่าเมื่อคืนนี่พี่น้อง ฝันครับฝันนี่ได้เนื้อนะครับเนาะเนื้อ และผู้เฒ่านะครับผมแล้วก็เห็นลูกแก้วเห็นชัดลูกแก้วอยู่ในบ้าน
ค่ะ
อยู่กลางบ้านเลยลูกแก้วกลมบักไงมีเก้ามีศูนย์มีหาพี่น้องก็เลยมั่นใจ ห้าศูนย์เก้าศูนย์เก้าห้าเพราะว่าเพิ่นยกมือขึ้นทั้งสี่
ค่ะ อืม
อ่ามีหา ครับแต่ว่าบนไหนจะหนึ่งหาหรือเปล่าเพิ่นยกมือขึ้นข้างหนึ่งเนาะเอาเบิ่งตัวเลข
ค่ะ แต่ว่าก็
บ่าวเฒ่า
มั่นใจเนาะลุง เดี๋ยว
แก
นี่เนาะค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมานี่เบิ่งก่อนค่ะเก้าศูนย์สามแตกตรงๆเนาะค่ะ นะคะท่านผู้ชมหาจากงวดนี้เนาะค่ะ
งวดนี้ เอาพี่น้อง นี่ครับผม บ่าวเฒ่า อยู่ในชุดที่บ่าวเฒ่าตีให้หกตัวเนาะพี่น้องเนาะครับเนาะตีเลขเป็นหกตัวแล้วก็จับชุดมาหนึ่งเก้าสอง
ค่ะ
เก้าสองศูนย์ เก้าห้าศูนย์ เจ็ดห้าศูนย์ หนึ่งห้าศูนย์บ่าวเฒ่าเน้นที่ เก้าห้าศูนย์กับเจ็ดห้าศูนย์ครับเมื่อคืนฝันก็เลยตีเป็นเก้าหนึ่งห้า นะครับเนาะมีกันมากคือเพิ่มอีกตัวหนึ่งคือเก้าห้า นะสองตัวมีเก้าสองสองศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์แต่
ค่ะ
เอฟ ซี ว่าหลายตัวนะครับเนาะ เอฟ ซี เพิ่นว่าหลายตัวกับแค่นี้พี่น้องห้าศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์เก้าห้านะครับเนาะวิ่งวิ่งศูนย์เด่นศูนย์ร่องเก้า
ค่ะ
นะครับท่านผู้ชมพูดถึงบ่าวเฒ่ากะหาไปเหมือนละครับลอตเตอรี่นะครับเนาะ
ค่ะ แต่ว่ามักสุดๆนี่มักตัวใดสามตัวนี่
เอา
ชุดสามตัวนี่
ตามตัวกันนี้นะครับผมเก้าห้าศูนย์
โอ้ มักเก้าห้าศูนย์เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผมเก้าห้าศูนย์เก้าหนึ่งห้านี่พี่น้องมาโค้งสุดท้ายนี่มาเก้าหนึ่งห้านะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ความฝันจะตีตามนี้พี่น้องนะครับจะย้ำให้ เอฟ ซี เพิ่นนะครับเป็นเพียงความฝันเด้อพี่น้องเด้อครับมาเล่าสู่กันฟังกับแปลออกมากับตีออกมานะครับเนาะ
ค่ะ
ครับนี่ครับหาผู้ใดมาตามเพราะว่าถือว่าฝันดีงวดที่แล้วเนี่ยก็ถือว่าฝันได้ตรงๆอยู่พี่น้องเพื่อได้โชคนำนะครับเนาะ
งวดนี้
ก็มาเล่าสู่ฟัง
ค่ะงวดนี้ก็
ครับอืม
โค้งสุดท้ายก็ฝันว่าผู้เฒ่าเอาเนื้อมาให้เนาะ ค่ะ
เขาขนเนื้อมาเต็มบ้านขนเนื้อมาเต็มบ้าน
ค่ะ
เอาขนเนื้อมาเต็มบ้านท่านผู้ชมนะครับผม
โอ้สิบ่แตกสามตัวซะบ่น้อลุง
เอาให้ได้เฮอีกเด้อพี่น้องเด้อให้ได้เฮน้ำกันนะครับเนาะ
จ้ะ สิบ่ได้เฮ
ครับ
กันอีกบ่เนาะ
จะได้เฮบ่พี่น้องแต่ใกล้เข้ามาแล้วเด้อมื้อนี้วันที่สามสิบ
สามสิบ
ครับผม
และอีกสองวันก็ได้ลุ้นกันแล้วเนาะค่ะ
อืม ฮ้อนบ่ท่านผู้ชมครับทั้งไหนอากาศฮ้อนบ่ป๊าดบ้านเฮาบ่ฮ้อนครับเบิ่งนะครับ
ฮ้อนแห้งจนว่าเหี่ยแตกเหี่ยแตนแล้วค่ะท่านผู้ชมพุ่น
ยืน อ่ายืนบ้องนี่ก็พุ่นนะครับบรรยากาศ
ตอนนี้
แดง
ฝนกำลังจะตกเด้ลุงพุ่นน่ะ คือมาแล้วพุ่น
ๆโอ้ยจะขึ้นใจฟ้าโป่งพุ่น
บ่พุ่นแม่
เออ
ส่วนมากถ้าฝนตกมันจะมาทางพุ่นขัดตกมาทางเฮานะ
โอ้ อืม
มันจะมาทางพี่
ครับ
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมมา
เนาะ
เอามาแคปหน้าจอให้ให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอนะค่ะแคปหน้าจอตามนี้เลยเนาะค่ะแนวทางของบ่าวเฒ่าฝันแม่นเนาะค่ะเพิ่นก็ได้ฝันย้ำให้แล้วเนาะค่ะฝันว่าผู้เฒ่าเนาะลุงขนเนื้อมาให้เต็มเฮียนว่าซั่นเพิ่นว่าค่ะแต่ว่าเพิ่นก็ได้มีตัวเลขเพิ่มเติมมาให้อีก
แม่นคนเหนือมาเต็มบ้านพี่น้อง หาง
หางหนึ่งเนาะค่ะเก้าหนึ่งห้าเนาะค่ะหลักกันเก้าหาเนาะค่ะแต่ว่าตัวมักตัวชอบของบ่าวเฒ่าก็คือเก้าห้าศูนย์เลยค่ะ ชอบตัวนี้เนาะค่ะ
สองตัวนี้เลยนี่
แล้วก็ห้าศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์เนาะค่ะค่ะแคปหน้าจอตามนี้เนาะค่ะ
เอานะพี่น้องนะครับอ่าก็เป็นความฝันนะครับท่านผู้ชมมาเล่าสู่กันฟังเนาะพี่น้องเนาะถ้าพี่น้องตีได้ก็มีถามเข้ามาหลายนะครับทะเบียนอ่าบ้านเลขที่
ค่ะ
สี่สิบแปดทับสี่นะท่านผู้ชม
ค่ะ
สี่สิบแปดทับสี่นะครับเนาะทะเบียนรถนะครับห้าห้าห้าศูนย์บอก เอฟ ซี มันไปนํนะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ถามเขามาหลายว่าเอ้าคือบ่เว้าถึงเลขทะเบียนอ่าบ้านเลขที่เนี่ยสี่สิบแปดพี่น้องทับสี่นะครับเนาะสี่แปดทับสี่กับสี่แปดนะพี่น้องสี่แปดแปดสี่นะครับท่านผู้ชมอืมเอาก็ขอให้ทุกท่านโชคดี
ค่ะ
นะครับเนาะอย่างใดกะวันที่หนึ่งมิถุนายนนี่กะให้ได้เฮ
เตรียมเฮพร้อมกันเนาะค่ะ
ได้เฮกันสุกคนนะครับเนาะให้ได้โชคนำกันนะครับผมอืม
ค่ะ
บรรยากาศจะเข้าสู่ฤดูทำนาเลยพี่น้องแต่ว่าฝนบ่ค่อยตกก็ตกแน่มือตกแห้งมือตกบ่แห้งเนาะ
ค่ะ
ครับอากาศร้อน ครับผม
อ่ะค่ะสำหรับอันคลิปนี้ก็ฝากคุณขอบคุณบ่าวเฒ่าเนาะค่ะ
สามไม่ดี เอา อืม
ที่ให้ตัวเลขแนวทางเนาะค่ะความฝันค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับโชคดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้แม่หมูก็ฝากไว้มีเพียงเท่านี้เนาะค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่าน ถูกหวยรวยไปด้วยกันกับบ่าวเฒ่าเด้อค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ